วันนี้ครูสมชัยจะมาสาธิตวาดภาพวิวในป่านะครับ อุปกรณ์แรกเราต้องเตรียมมันก็คือพวกพู่กันต่างๆนะครับ แล้วแต่เราถนัด ต่อไปก็เป็นสีโปสเตอร์และจานสีเรามีแก้วน้ำมาไว้ด้วย แล้วก็ติดกระดาษกาว แล้วก็เลือกพู่กันที่เราถนัดนะครับทำพู่กันปลายแตกพู่กันปลายแหลมมาสเก็ตด้วยดินสอนะครับตอนนี้ แล้วก็เราก็หาภาพต้นแบบเป็นภาพวิว เป็นภาพวิวที่เราชอบ ตอนนี้คุณครูเลือกเอาเกี่ยวกับต้นไม้เยอะๆ เราก็เลือกสีโปสเตอร์ แต่ละตัวแต่ละขนาดที่เราถนัด ลงสีท้องฟ้านะครับ ด้วยพู่กันปลายแบนนะครับ ตอนนี้ลงเข้าไปแล้วลงฟ้าก่อนแล้วก็ทับด้วยสีขาวอีกครั้งหนึ่ง เราก็ เกลี่ยสีหรือไม่ก็ใช้ปลายพู่กันที่แตก ตอนนี้ก็ลงพื้นเป็นภูเขาที่มีป่าไม้ทึบๆที่ต้นไม้เยอะๆลงน้ำนะครับตอนนี้ครับลงสีน้ำไป ลงพื้นน้ำก่อนรองพื้น แล้วก็เติมด้วยแสงสีขาวเข้าไป เติมแสงสีขาวเข้าไปแล้วก็สะบัด แล้วก็เติมสีท้องไฟครั้งหนึ่งให้ดูลึกลงไปอีก โดยการผสมขาวแล้วเราก็เกลี่ยเข้าไปนะครับ ต่อไปเราก็ เอาสีเขียวผสมกับสีน้ำเงินหรือสีน้ำหรือเขียวน้ำเงินก็ได้นะครับ เอามาทำเป็นเงาของ ภูเขาที่มีต้นไม้ลงลงที่น้ำ อ่าแต่เราก็สะบัดไปตามต้นแบบที่เรามีไปหาภาพต้นแบบมาดู เติมเขียวเข้มจัดเข้าไปอีกหน่อยนึงก็คือสีน้ำเงินผสมสีเขียว แล้วก็รองพื้นด้วยสีเขียวน้ำเงินนะครับ คือเขียวขั้นที่สาม เราก็ลงเขียวปกติทาให้เต็มท้อง ท้องพื้นพื้นพื้นที่ เกลี่ยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต่อไปก็เอาปลายพู่กันนี่แหละ จิ้มระหว่างสีเหลืองทำเป็นใบไม้เล็กๆเราก็แตะๆเราก็ดูต้นแบบไปอันนี้เติมเหลืองเติมขาวเข้าไปนะครับทำให้สว่างขึ้นมา เราก็แตะเข้าไปแตะจิ้มแล้วก็ดูต้นแบบแล้วก็เป็นเงาใต้น้ำด้วย เป็นเงาสะท้อนน้ำแล้วก็แตะเข้าไปอีกเอาสีน้ำตาลนะครับ แล้วพู่กันปลายเล็กเขี่ยลงไปให้เป็นลำต้นต้นไม้ระยะไกล แล้วก็เป็นเงาสะท้อนลงข้างล่าง จากนั้นเราก็ แต่งเงานิดนึงโดยที่ไม่ได้ใส่แสงอะไรเยอะแยะ สีน้ำตาลนะครับผสมไปเรียบร้อยในจานสีแล้วก็เติมเหลืองเข้าไป ระบายลงให้เป็นพื้นดิน ในต้นแบบก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับต่อไปก็เติมน้ำตาลแดงเข้าไปหน่อยข้างล่างทำให้เกิดเงามีน้ำหนัก เราก็ทำเป็นแบบเงา เล็กๆเติมแสงสีเหลืองเข้าไปอีก ต่อไปก็เติมเงาเข้าไปแล้วก็หาปลายพู่กันเล็กมาแต่แต่จิ้มๆเป็นคลื่นๆก็ได้ ตามหลักจะเป็นรูปใบไม้เล็กๆนะครับที่ระบายหล่นตามพื้น นี่คุณครูก็ทำแบบหยาบๆไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวทำทีทีละใบทีละใบมันจะยากสักนิดนึงมันจะเหนื่อย สำหรับเด็กๆที่ฝึกฝนใหม่นะครับก็เอาไปลองฝึกฝนดู เอาน้ำเงินหรือสีดำนะครับผสมนิดนึงแล้วก็ทำเป็นเงาเพิ่มให้ดูแล้วใต้พุ่มไม้ระยะไกลเนี่ยลึกลงไปอีก อตอนนี้ฟาดกิ่งต้นไม้ขึ้นมาเลยครับลำต้น อ่าแล้วแต่เราชอบเรากี่ขีดตามใจเรา ใช้ต้นไม้สีดำแล้วก็เติมด้วยแสงผสมขาวผสมสีส้ม ผสมเหลืองก็ได้นะครับเติมแสงเข้าไป พอเติมแสงครับต้นไม้ตัวนี้ก็จะมีใบไม้เล็กๆเป็นสีน้ำตาลเราใช้พู่กันปลายแตกนะครับเคาะเคาะลงไป จิ้มสีแล้วเคาะแล้วก็เติมเป็นสีเหลืองใบไม้ในรูปจะดูเหลืองๆหน่อย เราก็เคาะเคาะเข้าไปอ่าเดี๋ยวพู่กันก็แตกยังไม่มากนะครับเป็นก้อนๆหน่อยก็อาศัยความอดทนนะครับแล้วแต่ เวลาทำภาพแบบนี้ ต่อไปเราก็จะผสม ขาวผสมเหลืองหน่อยทำให้ดูแล้วมีมิติ แต่แค่บางที่ไม่ใช่ว่าแตกทั้งหมดนะครับมีมิติ จากนั้นเราก็จะเตรียมตัววาดต้นไม้เล็กๆหลายๆต้นขึ้นมานะครับในสปีดอย่างเร็วเลยฮะขึ้นอีกแล้ว ก็ค่อยๆเขียนต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นเงาต้นไม้เนี่ยพุ่มไม้เยอะ พุ่มไม้ก็จะเป็นเงามืดหน่อยเป็นเงาดำ เพราะพื้นดินตรงนี้ก็จะเป็นร่ม เป็นร่มที่น่าสนใจมีชาวบ้านมาเที่ยวมากางเต็นท์ แต่คุณครูก็ไม่รู้ว่านี่คือจังหวัดอะไรนะครับภาพยังไม่ได้ดูเลยเห็นภาพสวยก็เลยเอามาลอกเลียนแบบดู เติมเงาสะท้อนเข้าไปเติมต้นไม้บางต้น หรือขีดเงาปกติอย่างนี้แหละครับไม่ได้ยากหรอกขีดไปค่อยๆฝึกฝนเอาแล้วก็เติมแสงเข้าไปต้นไม้ก็เริ่มเป็น ต้นไม้ทึบขึ้นมานะครับตอนนี้ก็เก็บรายละเอียดใส่เงาบ้างเป็นเงาของ ใบไม้เล็กๆเราก็จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปเติมเต็นท์ครับเต็นท์มีทั้งสีส้มสีฟ้าเล็กๆคนเขาไปกางเต็นท์มีการเอาเครื่องปกเครื่องปิ้งมีปลาเผามีแต่เราไม่ได้วาดรายละเอียดแบบนั้นนะครับ เอาแบบพอดูได้นะครับก็ลอกกาวออกมาก็ทำให้เกิดภาพเกิดความสวยงามคมชัดขึ้นนะครับอย่าลืมไปฝึกฝนดูนะครับสวัสดีครับ